สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแซ็ค ชุมแพเผชิญหน้ากับทับทิม อัญรินทร์อีกครั้งกลางรายการหลังสะบั้นความสัมพันธ์รักแท้แพ้ไฮโซเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากเมื่อรายการชื่อดังได้เซอร์ไพรส์ด้วยการพานางเอกดังอย่างอัญรินทร์ ธีราธนันพัฒน์หรือสาวทับทิมนางเอกละครวิกหมอชิตของช่อง 7ไปเซอร์ไพรส์หนุ่มแซ็ค ชุมแพหรือมงคลสิงห์ชาถึงเวทีคอนเสิร์ตเลยทีเดียวและต่อมาหนุ่มแซ็คนั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวขณะที่ตนเองนั้นได้บุกเซอร์ไพรส์สาวทับทิมกลางงานอีเวนต์พร้อมดอกไม้ช่อโตโดยงานนี้หนุ่มแซ็คก็ยังมอบโปสการ์ดสุดหวานและตุ๊กตาให้อีกด้วยก่อนที่สาวทับทิมนั้นจะขอบคุณพร้อมเรียกสรรพนามสุดน่ารักว่าแซ็กกี้แต่ก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะแตกหักไปเรียบร้อยเพราะตอนนี้ทั้งคู่ต่าง unfollow IG ไปแล้วนั้นซึ่งล่าสุดแซ็ค ชุมแพเผชิญหน้ากับทับทิม อัญรินทร์อีกครั้งกลางรายการหลังสะบั้นความสัมพันธ์รักแท้แพ้ไฮโซโดยงานนี้หนุ่มแซ็คก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าพรุ่งนี้ 12:45 น.พบกันในรายการชุมทางดาวทองทางช่อง 7 SD ท่ามกลางชาวเน็ตที่ต่างมาคอมเมนต์ยินดีที่หนุ่มแซ็คและสาวทับทิมได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งนั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ